สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับและพบกับรายการเชฟหนึ่งพา วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำอาหารกันอีกเช่นเคยนะครับกับทุกวันศุกร์ สิบโมงเช้านะฮะ ต้องขออภัยที่ห่างหายไปเนิ่นนานนะครับและตอนนี้เสียงผมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับพอดีเป็นหวัดนิดนึงนะฮะ และเมนูที่ผมจะทำนี้เป็นเมนูที่ผมชอบทานมากแต่ว่า ทำไม่เป็นและน่าจะเป็นอะไรที่ยากมากครับเราก็เลยอยากจะมาลองทำในเกมนะครับผมและเมนูนั้นก็คือ นี่นะครับ ทาร์ตไข่นะครับผม ตาม เค เอฟ ซี ผมก็ชอบสั่งมากินมากเลยแต่ว่าทำไม่เป็นเพราะฉะนั้นเรารอกันเลยนะฮะผม ป้า มาทำอาหาร กึ่งหวานบ้างนะครับตอนนี้เราต้องแยกไข่แดงก่อนนะครับ เอาว่าเมนูนี้ต้องใช้ทักษะกันเล็กน้อยแล้วฮะขอดูเวลาให้ดีนะครับแยกไข่แดงออกเอ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเป็นอะไรอยู่แต่เนี้ย โอเค หลักๆคือเราต้องแยกไข่ขาวไข่แดงออกจากกันนะครับโดย วิธีของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมบางคนก็เอาไอ้ ขวดน้ำนะครับมาดูดไข่แดงได้นะครับหรือจะแยกยังไงก็ได้ขอให้ไข่แดงสวยงามไม่แตกแบบนี้นะฮะ ต่อไปครับโอ้โหผสมด้วยเครื่องปั่นต้องมีเครื่องปั่นด้วยนะฮะ แหมเมนูนี้ พิเศษกันนิดนึงนะครับผม ปั่นไข่แดงไป แล้วผมต้องทำอะไรนะ นี่ใส่อะไรอ่ะ อ๋อ อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ น่าทำไมมันกระเด็นอ่ะงงว่ะ ฮะ งงว่ะ น้ำตาล อ๋อใส่น้ำตาลไป อ๋อรอจนกว่าเครื่องปั่นมันจะ โอเค เราต้องใส่ตอนที่เครื่องปั่นมันเบาๆนะครับ คุณเรนกระเด็นไม่งั้นมันจะกระเด็นอ๋อโอเคครับ แป๊บหนึ่งโอเค วานิลลาสกัดนะครับผมโอ้โหค่อนข้างยากนะครับ นมอ่ะ นมนะครับผมส่วนผสมเท่าไหร่ไม่รู้ มันไม่บอกส่วนผสมให้วะ ต้องมาลองเองนะเนี่ยคือของหวานมันต้องใช้ส่วนผสมเยอะนะ พยายามทำให้ดีไร้ที่ติ แกครับ อืมโอเค ใช่ใช่นะครับ ต่อไปใช้แม่พิมพ์ เทเข้าไป แล้วก็กดเข้าไปอ๋อนี่ไงแม่พิมพ์แบบนี้กดเข้าไปอีก แหมเป็นรูปทาร์ตไข่นะครับกดไปสามรอบให้มันเป็นถ้วย ต้องมีอืมต้องมีเครื่องมือกันนิดนึงนะครับก็จะมี เครื่องปั่นไข่แล้วก็แม่พิมพ์อีกต่างหากนะฮะ โอเค อืมแต่เป็นไข่นะครับ ต่อไประวังอย่าให้หก อ๋อ อ๋อผมเข้าใจผิดก็คือเราต้องใช้ ชิบหาย เราต้องใช้อ่าแป้งนี่ว่าแป้งเมื่อกี้คือต้องเอาแป้งแป้งมาเองนะครับ อ๋อใช้แป้งโอเค ใช้แป้งเองแล้วก็ใช้ไข่เทโอเค ก็อ่านว่า ว้าวเออจะบ้าจะบ้าจะบ้า จากนั้นก็นำไปอบนะครับแต่บางคนไม่มีเตาอบก็ทำไม่ได้เหมือนกันผมไม่มีเตาอบผมมีอะไรสักอย่างเลยตอนเนี้ย เปิดเตาอบขึ้นมา จากนั้นเอาทาร์ตไข่ที่ได้ไปวางไว้ ปิดเตาอบ สิบห้านาทีนะครับอบสิบห้านาทีนะฮะ หยุดหยุดโอเค สิบห้านาทีหรือสิบห้าวิ น่าจะสิบห้านาทีนะครับเรียบร้อย แล้วทาร์ตไข่ของเราก็สุกสมบูรณ์ แบบนี้ละฮะ และนี่ก็คือเมนูทาร์ตไข่นะฮะก็อาจจะยากเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับสำหรับของหวานนะแต่เผื่อสำหรับคนที่ชอบทำของหวานนะครับผมอย่างแรกนะครับเราก็ต้องอันแยกไข่แดงก่อนนะครับเราเอาไข่แดงที่ได้นะครับไป ปั่นในเครื่องปั่นนะครับผมซึ่งต้องหาซื้อนะครับแล้วก็จะมี ก็ต้องใส่น้ำตาลวานิลลาสกัดแล้วก็มี นมนะครับผมส่วนผสมคำนวณเอาเองนะครับ จากนั้นเราก็นำไปพักนะฮะแล้วก็ นำแป้งมาตัดเป็นรูปวงกลม นะฮะจำตามจำนวนตามจำนวนที่เราต้องการทาร์ตแล้วเราก็เอาแม่พิมพ์มาใส่เพื่อทำให้มันเป็นรูปถ้วยจากนั้นก็แค่เทไข่ที่เราได้นะครับไป วาง ในแป้งตรงนั้นแล้วก็นำไปอบสิบห้านาทีก็จะได้ทาร์ตไข่ที่แสนอร่อยแบบนี้ละจริงมันก็อาจจะทำได้ง่ายอยู่แล้วครับแต่ว่าต้อง มีอุปกรณ์แล้วก็ต้องเป๊ะเรื่องสูตรด้วยนะครับว่าใส่น้ำตาลเท่าไหร่นมเท่าไหร่นะครับสามารถไปหา search ใน Google ได้อยู่ละมั้งผมว่านะครับผมและนี่ก็คือเมนูทาร์ตไข่นะครับผมหวังว่าเมนูนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ และอย่าลืมนะครับทุกวันศุกร์เวลา สิบโมงนะฮะเราจะมาเจอกันอย่างแน่นอนผมจะไม่ เทกว่าดูอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็เชฟหนึ่งพานะครับ ต้องขอรัวรัวเฉยเลยนะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่เมื่อเกิดต้องการนะครับบ๊ายบายครับผม